สบายดีทุกคน มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดไม้คล้องกะปอมกันเด้อ สิได้หรือบ่ได้ก็ลองเบิ่งนี่ เหลาไม้ก่อน สิตามล่ากะปอม หน้านี้กะปอมมันหลายนะ ไม้มันอ่อนเนาะ ได้อยู่ดอกกะปอมประเทศไทยบ่คือกะปอมบ้านเฮา กะปอมบ้านเฮามันแล่นหนี กะปอมประเทศไทยมันบ่ปบ มันบ่แล่น เหลาไปเรื่อยๆ งานหลายนะพี่น้องเอ้ย งานก็ยาก นี่ ตัดนี้ ไม้มันอ่อน ไม้ยังเป็นหน่อไม้อยู่เลย แหลมนิดหน่อย นี่ นี่ เอาจักวาหนึ่งพอ นี่เชือก วันนี้ได้แน่นอน <coughs> เดี๋ยวเอาเฮ็ดบ่วงแล้ว เฮาสิตามล่ากันเด้อ เดี๋ยวเจอกันตอนคล้อง นี่บ่วงคล้องเฮา เฮ็ดแน่ดี มัดเข้าแน่นๆ เดี๋ยวมันดิ้น เดี๋ยวมันสิหลุดไปคาเชือกคา ตัดนี่ออก นี่ วีกะโปมมือ หัวกะปอมก็ประมาณส่ำโปมมือเนาะ นี่ ไปล่ากันเลย อยู่ในป่านี่พ่อแม่พี่น้อง ตัวหนึ่ง นี่ ปลายไม้นี่ตัวหนึ่ง ค่อยสอดเข้าไป เอ้า โอ้โห ตัวนี้ลัก ต้นคูนตัวหนึ่งนี่ ถึงแล้วก็ไม่รู้ มือก็สั่นน่ะเลย เอ้า ฉลาด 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 ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ฉลาด ย้อนแสง โอ้ ตัวนี้ฉลาดเด้อ อ้าว มันคือบ่ถืก? โอ้ แล่นขึ้นยอดปลายมันแล้ว นี่กะปอมอยู่ตรงต้นไม้นี่พ่อแม่พี่น้อง นี่ ตรงปลายไม้นี่ เฮ้ย มือสั่นแฮงอีหลี คล้องมือเดียว โอ้ นี่ ได้แล้ว อ้าว ถืกแอวมัน เดี๋ยวเฮาเก็บปะ อ้าว โน่น โน่น เดี๋ยวเฮาสิมาปลดก่อนนะ อ้าว พาเชือกหนีไปเลย โตนึงละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะปอม กะปอม นี่ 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 มันอยู่ในราวตากผ้า นี่ในปลายไม้นี่ เดี๋ยวเฮาสิคล้องมาเบิ่ง อ้าว คือว่าแล่น โตนี้เนาะ ดื้อเลยโตนี้ บ่ยอมให้จับง่ายๆ นี่ เห็นบ่ กะปอมวัยรุ่น คอยังบ่แดงปานใด เดี๋ยวปลดก่อน เดี๋ยวมันขบมือ แล้วพ่อแม่พี่น้อง กะปอม แล่นขึ้นต้นไม้นี่ นี่ คอแดงเด้อ เอ้า โอ้ ฉลาด ฉลาดโตนี้ เฮ้ย ฉลาดอีหลีว่ะ สมัยนี้กะปอม เสียงมันดู ไปจับออก นี่ นี่ ເອົ້າ ตามล่า ตามล่า เอ้า เดี๋ยว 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 นี่ ได้แล้ว นี่ ได้แล้ว ได้มาแล้วนี่ กะปอมคอแดง ถืกแต่แอว เดี๋ยวจะเอาไปขังไว้ก่อน น้องเอ๋ย หาไล่จับตั้งนาน ได้สองสามโตนี่ ขังไว้ในกระถาง มันบ่พอฮอดสิกิน เดี๋ยวเฮาสิจับปล่อยมันไปเบิด เฮาสิบ่กินมันดอก ตอนแรกว่าสิเอามาก้อย ได้สามโตเอง ก็เลยบ่พอกิน บัดนี้เฮาสิปล่อยมันไป จะไม้ปักนี่ มันก็แล่นขึ้นปุ๊บ กระโดดลงปุ๊บนะ คิดว่านะ ไปแม่ ตัวนี้สีลายๆ ตัวนี้ ปล่อยมันไป ตัวนี้ ไปแล้ว ไปไวมาก เหลืออีกตัวนี้ สองตัว ตัวนี้ โอ้ย ย่านมันขบมือ ไปเถอะ นี่ จับได้เลย สิปล่อยมันไป ปล่อยมันขึ้นต้นไม้ นี่ตัวนี้ มันบ่พอฮอดสิกิน กะปอมก็อึดอีหลี เอาไป เหลืออีกตัวหนึ่ง ตัวนี้วัยรุ่น จับหางได้ นี่ ปล่อยมันไปเลยเด้อ ไป นี่ ไปแล้ว แล่นขึ้นต้นไม้นี่ คลิปนี้บ่มีหยังหลายเด้อ มาหาจับกะปอม แล้วก็ว่าสิเอาไปก้อย แต่มันบ่พอ มันมีน้อยโพด ก็เลยปล่อยมันไป เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในจะไปล่าใหม่ คลิปนี้บ่มีหยังหลาย บ๊ายบาย ไปแล้ว